อ่า เสร็จแล้วก็ปิดไป ได้แล้วต้นหนึ่งนะ เสร็จแล้วเราก็คือเอามาใส่ในตะกร้า สวัสดีนะคะ ปลูกเองปรุงเอง aquaponics กับแม่วันนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าแม่ปลูกพริกด้วยน้ำในระบบ aquaponics เนาะเริ่มต้นยังไง วันนี้ก็คือจะเริ่มต้นตั้งแต่การเพาะเมล็ดไปเลยไปจนกระทั่งเริ่มติดดอกแล้วก็ท้ายคลิป เราจะไปเก็บพริกสุกๆที่สุกเต็มแล้ว แล้วก็น่าจะเป็นต้นแก่แล้วเนาะเอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็คือจะพาเพื่อนๆดูเป็นการทดลองปลูกให้ดูหลายๆแบบนะว่าแบบไหนให้ผลผลิตดีกว่ากัน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามเนาะฝากกดติดตามทั้งสองช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube แล้วก็เพจปลูกเองปรุงเอง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูค่ะแม่เพาะเมล็ดพริกกันเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นปลูกกันเลยค่ะ เราจะใช้นิ้วชี้จิ้มไปทำหลุมไปเนาะไม่ต้องลึกมาก ไม่เอาประมาณครึ่งข้อนิ้วแค่นั้น แล้วก็แม่ก็คือจะไม่ได้ปลูกพริกอย่างเดียวเนาะก็ จะปลูกอย่างอื่นด้วยในถาดเดียวกันนั่นเอง พยายามปลูกอะไรที่ตัวเองกินเนาะแล้วก็ถ้าเหลือก็คือค่อย แบ่งขายให้เพื่อนๆเนาะเพื่อนๆน่ารักมากมาช่วยกันอุดหนุนค่ะแม่ อ่าแม่ก็คือเอาแค่นี้แล้วกันเนาะ เมล็ดพริกอันนี้จะเป็นเม็ดพริกจินดาเนาะอันนี้ก็คือป้าอ้อยให้มาอีกทีนั่นเอง เนาะพริกที่เราซื้อมาก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะก็คือพริกที่สุกๆเอาเมล็ดไปตากให้แห้งใช้ได้เหมือนกันแม่จะหยอดไปหลุมละสองเมล็ด กันพลาดเนาะกันพลาด อ่าประมาณนี้ค่ะ อย่างพวกเมล็ดพันธุ์ผักอะไรเงี้ยเวลาใช้เสร็จเนาะ แม่ก็คือแช่ตู้เย็นไว้ก็จะช่วยยืดอายุของเมล็ดผักได้อีก ส่วนใหญ่เมล็ดผักเนาะก็จะเก็บอยู่ได้ประมาณสองปีเนาะเวลาพี่ไมเคิลซื้อมาแม่ก็คือสังเกตหน้าซองก็จะ มีอายุประมาณที่สองปีเนี่ยค่ะเมล็ดเรียบร้อยแล้วเราก็คือมาใช้นิ้วชี้ปิด กลบไปบางๆแค่นั้น อ่ากลบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำกันค่ะเติมน้ำลงไปเลยค่ะ เติมน้ำลงไปสักประมาณหนึ่งข้อนิ้ว วางถาดลงไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวน้ำจะซึมขึ้นมาด้านบนที่นี้เพื่อความมั่นใจเนาะแม่ก็จะมาช่วยเขา รดน้ำอีกทีหนึ่งนั่นเอง อ่าเมื่อกี้เราปลูกแค่โซนนี้แม่ก็จะรดไปแค่โซนนี้ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวรอตอนที่เอาเขาเริ่มงอกแม่ก็คือจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีค่ะ แม่จะมาย้ายต้นกล้าพริกให้เพื่อนๆดูเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เนาะ ถ้าเพื่อนๆติดตามแม่มาได้สักพักแม่ก็คือจะมีเป็นตัวคูปเนี่ยค่ะ แล้วก็มีน้ำเนาะ เพราะว่าเราจะล้างให้รากสะอาด แม่แม่จะล้างเอ่อสองน้ำเนาะเพื่อนๆ พยายามให้รากเขาสะอาด ทีนี้ก็จะมีเป็นตะกร้าน้อยที่จะไปจุ่มอยู่ในน้ำ อ่า เราจะมาเริ่มต้น เอ่อ เอาอันนี้ค่ะ ต้นกล้าพริกออกก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นกระบะที่แขมรเพาะเนาะเพื่อนๆ ใช้เนี่ยค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดึงให้เพื่อนๆดูใหม่เนาะ ดึงมาแบบเนี้ยรากก็คือจะไม่เสียหายเนาะ ก็คือจะได้เป็นรากยาว สวยงามเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้ารากไม่แข็งแรงเขาก็จะโตช้าได้อีกเนาะ อ่า อันนี้คือต้นที่หนึ่ง แม่ล้างน้ำไปก่อนนะ ล้างน้ำรอบที่หนึ่งเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ล้างน้ำรอบที่สอง อ่า รากสะอาดแบบนี้เลย วันนี้ไม่มีแดดนะ แสงก็จะประมาณนี้ ดึงค่อยๆดึงรากขึ้นมาเนาะ เอ่อ เพาะต้นพริกลง เอ่อ ใยมะพร้าวหรือว่าดินแบบเนี้ย เนาะนี่ค่ะ ลำต้นก็จะแข็งแรงกว่าเพาะ เพาะลงกระดาษทิชชู่ แต่ว่าในกระดาษทิชชู่อ่ะ ก็คือเขาจะโตไวมาก ได้รากมาแบบนี้เสร็จแล้วล้างออกให้สะอาดเลย เพราะว่า aquaponics ต้องไม่มีดินเนาะ เพราะว่าน้ำก็คือไป เอ่อ น้ำจากน้องปลาเนาะ เนี่ยค่ะ ดูเหมือนจะสะอาด แต่ว่าข้างในก็คือจะล้างน้ำซ้ำรอบที่สองเนาะ นี่เรียบร้อยแล้ว จะมาเริ่มต้นปลูกกันเลย คูปเนาะ ก่อนใช้งาน เดี๋ยวข้างในก็คือทำคลิปรีวิวคูปอีกทีหนึ่งนะ ก่อนใช้งานก็คือแช่น้ำเนาะ อย่างน้อยประมาณสี่ชั่วโมง แม่ส่วนใหญ่ก็คือแช่ข้ามคืนรอไว้เลยเนาะ ผ่ากลางแบบนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็เราเอาพริกที่ได้เนาะมาจัดเรียงแบบนี้ แล้วก็พยายามให้รากเขาอยู่ในคูป แล้วก็ปริมๆแบบนี้ค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็ปิดไป ได้แล้วต้นหนึ่งนะ เสร็จแล้วเราก็คือเอามาใส่ในตะกร้า จะดึงรากลงมาก็ได้หรือจะไม่ดึงก็ได้เนาะ อ่า แม่ดึงมาเพราะว่า ก็จะได้โตไวๆเนาะ สารอาหาร รากก็คือดูดสารอาหารขึ้นมา แล้วก็สารอาหารในระบบ aquaponics เนาะ ผักได้ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็จะเสร็จง่ายๆแบบนี้นี่ค่ะ อ่า มาดูอีกอันหนึ่งก็ได้นะ แล้วก็น้ำในระบบ aquaponics นี่คือเราจะไม่ทิ้งเลยนะ เพราะว่า เอ่อ ผ่านตัวบำบัดแล้วก็ใช้ได้ตลอดไม่มีการทิ้ง อ่า จัดเรียง จัดวางรากลงไปดีๆเนาะ ค่อยๆไปเนี่ยค่ะ แม่วางประมาณนี้ ถ้าทำแบบนี้ลำต้นก็จะแข็งแรง แล้วก็ เอ่อ เราเพาะด้วยดินลำต้นก็จะแข็งแรงเนาะ เนี่ยค่ะ ดึงเขาขึ้นมานิดนึง เอาประมาณนี้แล้วก็ปิดไป จัดเรียงเขาลงในตะกร้าน้อย อยู่ที่ตำแหน่งของรากลงมาได้ง่ายเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆดูด้านล่างก็จะเป็นน้ำนะ เนี่ยค่ะแบบนี้ อากาศหนาวแม่ใส่เสื้อหนามาก เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นต้นพริก แล้วก็รากของเขาก็จะไปจุ่มอยู่ในน้ำแบบนี้เลย ต้นพริกค่ะ รากงอกยาว ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผักสลัด รากยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วางลงไปเลยค่ะ หลุมแบบนี้เดี๋ยวแม่ก็คือจะมาทำต่อที่เหลือเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีค่ะด้วยน้ำเนาะ
ที่ปลูก
อันนี้มีอายุได้เดือนกว่าแล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวแม่ยกให้เพื่อนๆดูเนาะว่ารากเขาจุ่มอยู่ในน้ำเป็นยังไง รากจะยังเดินมาไม่เยอะเท่าไหร่นะ อ่า นี่ค่ะ รอดูนะว่าถ้าไม่มีที่จริงๆอ่ะแม่ถึงจะได้ย้ายเขาออกไปปลูกข้างนอกเนาะ แต่ว่าข้างนอกคือตัวทากจะเยอะมาก อ่า อันนี้มีอายุได้เดือนกว่าแล้วก็เอ่อสวยเนาะ สวยกว่าอันที่ปลูกในดินหมายถึงว่าโตเร็วกว่า แล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือจะมาพาเพื่อนๆเนาะ เด็ดยอดพริกออก ก็คือเขาจะเป็นต้นกล้ามีอายุได้ประมาณเดือนกว่าเนาะ ดูง่ายๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แม่เริ่ม เจ็ด แปด เนาะ เด็ดไปเลยค่ะ ประมาณเนี้ย หรือ หก เจ็ด ก็ได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วแต่เราเลยเนาะ หก เจ็ด ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็แม่เลือกเด็ดตอนที่ เอ่อ ตอนเย็นเนาะ เพราะว่า เอ่อ ตอนกลางคืนอ่ะ เขาจะได้พักฟื้นไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า อันนี้แม่เลือกเด็ดใบที่หก ก็ อ่ะ ไม่ได้นับละ เด็ดไปเลย ไม่ได้นับละ ใช้วิธีกะ
มาต่อ
กันมุมนี้เนาะ มุมนี้ก็คือจะเป็นพริกที่ปลูกในกระถางในกรีนเฮาส์เนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขาจะมีอายุห่างกันอยู่ประมาณ เอ่อ เกือบเดือนอยู่นะ แต่ว่าก็คือไล่ๆกันอยู่ แล้วก็ เอ่อ ปมดอกเริ่มมาเนาะ อันนี้ค่ะ ในกรีนเฮาส์เขาค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือจะ เอ่อ พาเพื่อนๆไปดูนอกกรีนเฮาส์ด้วยเนาะว่า เอ๊ะ ความแตกต่างเป็นยังไงบ้าง ป่ะ ไปดูนอกกรีนเฮาส์กันก่อนค่ะ ออกมานอกกรีนเฮาส์เพื่อที่จะถ่ายให้เพื่อนๆดูพริกที่ปลูกในกระถาง กับพริกที่ลงดิน เป็นพริกที่ปลูกในกระถางเนาะเนี่ยค่ะ ลม ลมแดดอะไรเงี้ย เขาก็เลยเป็นแบบนี้ แล้วก็กลางคืนก็คือจะมีตัว เอ่อ ตัวทากรบกวนด้วย แล้วก็พวกนกพวกอะไรเงี้ย เขาก็มาจิกนะ เนี่ยค่ะ แม่ลงกระถางข้างนอกอยู่สองต้นเนาะ แล้วก็ลองลงดินดูด้วย แต่ปมดอกเขาเริ่มมาให้แล้วนะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ แม่รดน้ำทุกเช้าแค่นั้น แล้วก็ตอนเย็นพยายามไม่รด เพราะว่ามันจะมีตัวทากชอบมาเนาะ เขาชอบความชื้น แม่ก็เลย เอ่อ ไม่ได้รดน้ำตอนเย็นนั่นเอง รุ่นเดียวกันนะ ที่อาแม่เอามาลงดินอะ แต่ว่าคือเขาไม่โอเลยเนาะ เอ่อ ด้วยสภาพที่แบบดินยังใหม่อยู่ แล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย เขาก็เลยได้แค่นี้เนาะ ส่วนใหญ่ดินของแม่ไม่ค่อยได้บำรุงด้วย เนี่ยค่ะ ไม่โตไม่อะไรให้เลย เดี๋ยวเราไปดูในทันเนลกันว่างามให้ขนาดไหนปะ มากันที่ทันเนล ทันเนลที่แปลว่าอุโมงค์ ในทันเนลคือ เอ่อ อุณหภูมิเขาจะอุ่นกว่าข้างนอกอะ ประมาณสิบองศาเลยอะ คือร้อนกว่าเนาะ อันนี้เขาก็งามให้อยู่นะ ก็คือเริ่มติดปมดอกให้แล้วนี่ค่ะ แล้วก็ปลูกตรงเนี้ยค่อนข้างจะโอเคนะ หมายถึงว่า เอ่อ ไม่มีตัวทากไม่มีอะไรมารบกวนเนาะ อันนี้ อู้ ใบเยอะต้องช่วยเล็มใบเขาออก จะได้เร่งให้ติดดอกติดลูก อ่า มาดูพริก เอ่อ ด้านบนเนาะ มาดูพริกด้านบน คือเหลือแค่นี้เพราะว่าเขาไม่โอ ตรงเนี้ยมันจะเป็นน้ำนิ่ง ตรงเนี้ยมันจะเป็นน้ำนิ่ง อันนี้คือปลูกด้านบนแล้วก็หลายต้นน่ะ ไม่โอ แล้วก็แม่ย้ายกลับกรีนเฮาส์ เหมือนเขาจะไม่รอด แล้วก็ตรงเนี้ยคือปลูกด้วยก้อนหินแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ด้านล่างก็คือจะเป็นน้ำเนาะ แม่ก็คือตอนเนี้ยยังเป็นน้ำนิ่งอยู่ แม่ก็คือเติมน้ำเรื่อยๆอะไรเงี้ย เออ ก็ไม่งามให้เลยนะ ทดลองปลูกให้เพื่อนๆได้ดูหลายๆแบบเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นเก็บพริกในกรีนเฮาส์กันเลยค่ะ นี้เดี๋ยวแม่ให้เพื่อนๆได้ดู เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นพริกที่แม่ย้ายจากที่ปลูกในน้ำนิ่ง มาฝั่งนี้คืน <laughs> เนี่ยค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ที่เป็นโล้นๆอ่ะ เออ รอดูเนาะ ต้นเนี้ยน่าจะรอดให้อยู่ แล้วก็อีกสองต้นน่าจะไม่โอให้เราละ เนาะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเก็บพริกกันเลยค่ะ เอ่อ เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นพริกของปีนี้เลย แล้วก็เขาเริ่มเนาะติดปมดอก ดอกเริ่มมาให้แล้ว เนาะ อันเนี้ยก็คือแนะนำให้ปลูกเลย ก็คือเป็นพริกจินดานั่นเอง นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ เออ ผลผลิตมาไวเนาะ แนะนำให้ปลูก แล้วก็ปลูกในน้ำได้ เออ แนะนำเลย แล้วก็ <laughs> พริกที่ไม่แนะนำให้ปลูกก็คือเอาพริก <laughs> น่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะเพื่อนๆ คือชะลูดยาว แม่พยายามช่วยตัดก้าน เอ่อ ช่วยแต่งเขาแล้วนะ แต่เขาก็คือ เอ่อ ชะลูดยาวแบบนั้นน่ะ เนี่ยค่ะ อย่างแบบนี้ก็คือ ช่วยตัดแต่งเขาเนาะ แต่ว่าคือน่าจะต้องตัดใบออกเยอะๆอะ ไม่ยอมติดให้เลย เนี่ยงามมาก แม่ตัดยอดทิ้งไปหลายรอบแล้ว อ่ะ มาดู หลังจากที่รื้อแตงกวาออกตอนนี้ปกคลุมไปด้วยพริกสองฝั่งซ้ายมือกับขวามือ <laughs> เดี๋ยวแม่จะมาปีนแล้วก็ เอ่อ เก็บพริก เอ่อ ที่เขาสุกเนาะ ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามือ เฮ้ย อันเนี้ย ให้เพื่อนๆดู ขึ้นมาด้านบนเนาะ ปรากฏว่า เออ พริก เอ่อ อะไรนะ น่าจะเรียกเป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะ เขาติดให้เยอะอยู่นะตรงเนี้ย เออ แต่ว่ามันจะไม่เยอะเท่า เอ่อ เหมือนที่เอาปลูก เอ่อ ลงดินอะไรเงี้ย แต่เนี่ย หรือว่ามันกลายพันธุ์ เพื่อนๆดู ปกติพริกกะเหรี่ยงเขาจะไม่ ไม่ยาวแบบเนี้ยเนาะ จะป้อมๆ แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบเผ็ดมากอะ เผ็ดมากจริงๆนะ เนี่ย เยอะอยู่เนาะ ดูใกล้ๆ คือ เอ่อ สีของเขาเป็นสีเนี้ย ก็เลยแบบดูไม่ค่อยออก แต่ว่าคือ เอ่อ ใบของต้นพริกอะ ก็คือต้องการ <laughs> สารอาหาร ใบจะออกสีเหลืองนิดๆอะไรต้องมาตัดก้านตัดต้น ทยอยตัด ทยอย เอ่อ ช่วยเล็มเขาออก เพราะว่า ต้นเริ่มจะไม่โอแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ก้านตายหมดแล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นเก็บกันเลย คือเยอะอยู่เนาะ เออ รากเขาตายแล้วอะ ต้นก็เลยตายไปด้วยเนี่ย โอ้ใช้เวลาเด็ดนานเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มาทั้งก้านแบบนี้เลย แล้วก็ตอนแรกกะจะเด็ดให้เพื่อนๆดูว่าได้เยอะขนาดไหน เอาเป็นว่าตามไปดูกันได้ที่เพจปลูกเองปรุงเองแล้วกันเนาะ แล้วก็แม่ก็คือจะเอ่อทำต้นชะพลูแล้วก็ต้นผักแพรวย้ายลงกระถาง เพราะว่ามีพี่ๆที่เขาจองไว้นั่นเองเนาะ แม่ปิดรับเอ่อชะพลูไปแล้วเนาะ เพราะว่าผลิตไม่ทัน <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบการปลูกผักเอ่อทานเองเนาะในระบบ aquaponics เป็นน้ำจากการเลี้ยงปลา ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้ เจอกันกับแม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ